こんにちは、Makiです。今日は Farang PokPok という番組の司会をしに来ました。今日は Amphawa というところに来ています。タイで有名な観光地で何に出会うかドキドキしてます。楽しみです。แปลว่าดิฉันชื่อมากิค่ะ มาทำพิธีกรรายการ Farang PokPok ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากๆที่จะเจออะไรเยอะๆค่ะ
น่ารัก จริงเอ๋ยแต่พี่ไม่เคยพบเห็นมาเลยแต่ก่อนแต่ไร ใช่สวยขนาดบาดใจ แต่แม่เอ๋ยละมุนละไม หนักหนา
เป็นของญี่ปุ่นมาจากเมืองนากาโนะค่ะ
ใช่สวยขนาด
อยู่เมืองไทยประมาณ 5-6 ปีแล้วค่ะ Maki ชอบไปเที่ยวทะเลค่ะ ทะเลก็อยู่ริมน้ำกับเพื่อนๆ แล้วก็กินส้มตำจะชิลมากแล้วก็ชอบค่ะ ถ้าเที่ยวปกติจะไม่ได้เห็นคนไทยใช้ชีวิตยังไง ไม่ได้เห็นตรงนั้นอะค่ะ แต่ว่าถ้าเที่ยวเป็นโฮมสเตย์เราจะมองอะไรเยอะกว่าปกติ โอเค ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้จะไปดูข้างนอกนะคะ
คุณมาเกะ
ค่ะ
ไปเที่ยวตลาดกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวตลาดเหรอคะ
ไปเที่ยวตลาดนัดกัน
ได้ไป
เดี๋ยวเรานั่งรถพิเศษไป
จริงนะคะพิเศษยังไงคะ
จริง เดี๋ยวไปดูกัน
โอเคเอ้ยสวัสดีค่ะเอามือด้วยเอ้ยน่ารักจังค่ะ
เอาหมวกด้วยใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก โอเคไป
ไป โอ้ มอเตอร์ไซค์สมัยนี้สุดยอด
ความสะอาดไปหน่อย
โอเค
จะไปเที่ยวกันแล้ว
เที่ยว
เมื่อกี้เราซื้อผลไม้ไทยสักอย่างไหม
ค่ะ เอาค่ะเอา
อ่ะ อันนี้นะราชินีผลไม้ไทย
ราชินีผลไม้ไทย
อะไรรู้เปล่า
ไม่รู้ค่ะ
มังคุด
มังคุดอ๋อ
อะไร
มังควีนใช่ไหมคะโอ้
เป็นควีนค่ะ
สวยสวย
อ่า
แต่ของขายก็สวยนะเนี่ย
อ่า
ผักที่พิเศษสำหรับเทลนี้มีไหมคะ
มี
อันไหนคะ
รู้จักดอกขจรนะคะ
อันนี้อะคะ
อ่าดอกไม้ที่กินได้
ดอกไม้อะคะ
ดอกไม้ที่เรากินได้เป็นดอกไม้ที่ทานในพื้นบ้านของบ้าน
แถวนี้
อืม อันนี้เอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อย
น้ำมันหอยเนี่ยใช้ด้วยกันได้
อ่า ได้ได้
อย่างนั้นสักถุนนุ่มไหมคะพี่แดง
ได้ได้เอาถุงนึงนะ
เออ คาเฟ่โบราณมาแล้วค่ะ คาเฟ่โบราณเนี่ยของขายทั้งสมัย เอาคาเฟ่ทั้งสมัยหนึ่งได้ไหมคะ
ใจชัดนะเนี่ย
ありがとうございます <laughs> เอา
ตกลง
คาเฟ่โบราณ2แก้วเนาะ
จ้ะ
ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้องถ้าได้มาเห็นหน้าน้องแล้วพี่สบายสบาย อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน เกิดเป็นคนเมื่อถึงที่ก็ตาย
ตอนนี้ก็ได้กับข้าวเต็มล็อกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็กลับไปบ้านอาบน้ำแล้วก็ทำอาหารกันค่ะ นี่เต็มเลย เดี๋ยวอิ่มแน่เลย พี่เล็กไปกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
พี่เล็กคะ อยากกินอันนี้ค่ะ
อ๋ออยากทานอันนี้ก็ต้องทอดนะคะ
ทอด แล้วหนูทอดไม่เป็นอะค่ะพี่เล็กช่วยทำได้ไหมคะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่เล็กสอนให้นะคะ
ค่ะ แล้วหนูมีคำถามอะค่ะ ปลาทูเนี่ยไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่อะไร แค่ซื้อมาแล้วก็ทอดเลยอะคะ
อ๋อที่เขาเรียกว่าปลาทูนึ่ง
ปลาทูนึ่ง
เขาไม่ได้ใช้นึ่ง
โห
เขาใช้ต้มน้ำเกลือ
อ๋อต้มน้ำเกลือก็เลย
อ่าก็ปลาทูก็จะมีรสเค็มอยู่ในตัวเลยเพราะว่าต้มน้ำเกลือมาก่อน
เค็มเค็มอยู่ อ๋อ อ๋อ
ก่อนที่จะมาจับ งอหน้าลงไปในเข่ง
อ่าฮะ อ๋อ
อ่า
เมื่อกี้ไม่คุยทำแบบนี้อะค่ะ สนุกมากเลย กินเลยไหมคะ
ก็ได้ค่ะแต่กับข้าวเนี่ยถ้าไม่มี Maki มันคงยังไม่สำเร็จ
โอ้ย ค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มมากๆแล้ว มีความสุขมากแล้ว แล้วก็ดูเวลา 4 ทุ่มแล้ว เริ่มง่วง ฝนก็ตกหนัก นอนดีกว่า เดี๋ยวสวัสดีกับพี่เล็กก่อน พี่เล็กคะ เมื่อกี้จะนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้6 โมงเช้าเจอกันที่นี่นะคะ ค่ะโอยาสุมินาไซ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย